สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับโลมาพาร่วง แต่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
ใช่ไกด์มีคนเดียวคนเดิมครับ
ใช่แล้วค่ะ เราจะมาเล่น Roblox ใน map
อ่ะอ๋อ Color Block Dodge
แหมเมื่อกี้แบบมีสตาร์นิชนึง
แหมพอดีแบบผมเครื่องสะดุดหน่อยนะ
อุ้ยผมลืมทักทำไมตัวคุณเป็นงี้ทำไมมันหมุนเองได้อะ
ผมใช้เทคนิคเล็กน้อย
อุ้ยดูดูดูแล้วดูหน้าเขาดิ
<laughs>
ดูหน้าเขาดิ
หน้าของชายชาตรี
<laughs> ผมมาสุ่มไข่ดีกว่า
คุณจะมาสุ่มกาชา
เฮ้ยได้สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
มาผมสุ่มด้วยมา
เอาเลย
สุ่มไม่ทัน
อ้าว สี yellow
มาดิสีเหลือง วันนี้เลยแล้วกัน
ปื้ออ้าวอู้
โอ้เฉียดเฉียดเฉียด
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้
แบบเกือบจริงๆกับคุณโล
จริงเกือบแบบยืนบนบล็อกนั้นแล้วอ่ะ แล้วแบบกำลังจะร่วงอ่ะ <laughs>
อันนี้สีสีอะไรอ่ะ สีฟ้า
คุณผมอยากรู้ข้างบนมันจะกระโดดยังไงอ่ะ
ฮะ
ข้างบนตรงนั้นอ่ะแบบเนี่ยข้างบนแถวสามอ่ะ
กระโดดไม่ได้แล้ว
จริงโอ้โห
โอ้อยู่ไหน
สวยแล้วสวยแล้ว
อยู่ไหนแล้ว โอ้โห คือแบบหาไม่เจอแบบอยู่อย่างไกลอ่ะ
จริง อุ๊ยเมื่อกี้เราว่าเราผ่านเจอใครสักคนด้วยนะ อ๋อนี่ไง
หนึ่ง โอ้
ได้ตัว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะ
น้อยได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฮะ
น้อยได้ตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์
สรุปได้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ เอออยากชนะบ้าง
สีโกร
โอ้โห ตรงนี้เป็นแท่งยาวเลย
ฮะ
แท่งยาวเลย
ฮอร์ปึ๊บ อุ๊ยอุ๊ยตกใจนึกว่าไม่รอดแล้วฮะ
นี่ไง ชมปลาลู
ฮะ
ชมปลาลู
ชมปลูด้วยนะ
<laughs>
ชายคุณโดดแถวสามให้ผมดูหน่อยได้ไหม
เอ่อแถวไหนอ่ะ
เนี่ยแถวบนสุดอะ
Five minutes later.
เฮ้ยเราเรายังรอดอีกเหรอ เหลือสองคนแล้วนะเบคอนอย่างนะคุณเนี่ย
อ้าวลอด
เฮ้ย คุณโลวิน เฮ้ยอย่างตึง
ยา
ได้กี่จิมอ่ะ
ฮู วินแล้วได้สี่สิบห้าเพชร
โอ้แอคอะดูสิเขาแอคถ้าผมชนะผมจะแอคมั้ง
<laughs> หูคุณเขาสูงมากคนเนี้ย
หมายเดี๋ยวโอ้โห เขาไปกินนมตัวไหนมาเนี่ย
นมตัวไหน นม นมยี่ห้ออะไรหรือเปล่า
หมายถึงแบบนมใส่อะไรมาเนี่ยโอ้โหเสียงสูงอ่ะ
อ๋อ สูงเซงเซง
โอ้โหนี่สามชั้น
คุณไว้คือสีเขียว
โอ้ใช่ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยชมพูเป็นสีดำ
อ่ะเดี๋ยวนะคุณพูดว่าชมพูคือสีดำ
ใช่
<laughs> คุณสับสนเนาะ
ไม่ก็ชมพูเป็นสีดำไง
นี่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 ผมจะต้องชนะคุณให้ได้
เอ้ย ผมเจอหมวกคนไทย
ผมจะเอาไปสุ่มตู้นั้น ตู้เจ็ดร้อย
ฮ่าฮ่า คุณไม่มีทางชนะผมรอบนี้
<laughs> นี่ผมอยู่ตรงนี้จะดีกว่า
มาดูกันใครจะชนะรอบนี้
นี่มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย นี่เป็นไง
นี่
รอดอะครับ ไม่มีใครแย่งด้วยตรงเนี้ยเชลซิลเลยอ่ะ
ผมก็ชิวๆตรงนี้ โอ้โหชิวๆไม่ไหวติงหรอก
นี่ผมกับไซกายเหลือกันอยู่สองคน
เอ๊บ อืมเอามาแข่งกัน
ได้ได้ได้อยู่ดีก็อ้าวจ้า
โอ้ยพอดีขอโทษนะชนะ <laughs> ดู
โอ้ยผมเดินไปตรงนั้นไม่ทันน่ะ
ดูผมเต้น คุณดูผมเต้นเนี่ย นี่เห็นไหมหน้าตาอย่างตึงเนี่ย
แต่พวกเราก็รอบเดียวเท่ากันเนาะ
คุณคุณรอบเดียวใช่ผมก็รอบเดียวแต่พอดีชนะโทษที
คุณได้เพชรมาเท่าไหร่
ขาว อ่ะไม่ได้สังเกต
แต่ของผมไม่ได้มาสองตาแล้วเนี่ย
ยังไง สีเขียวเหลือง
โหย
อะไรอ่ะ
เปล่าโหยเฉยๆ
เอ้าอะไรอ่ะ
นี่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 
มาเลย เหลือสามคน
มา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 เหอะ
มีมามีมาม่าไหม
ฮะ
มีมาม่าไหมมา
อุ๊ยเหลือเราแค่สองคงอ่ะ
เออรอสามดูยังไงสอง
สีส้มเอ้ยส้มจบไอ้ม่วง
โอ้ม่วงกันเป็นส้มแล้ว
แบบว่าลิ้นพลันกรานนิดนึง
เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ลิ้นลิ้นจริงลิ้นคุณเป็นอะไรก่อน
ไม่รู้
อ่ะ
ไม่รู้
เป็นอะไรอ่ะคุณคุณรอลิ้นเป็นอะไร
ลิ้นก็เป็นลิ้นเนาะ
ลิ้นหรือลิงโอ้
เย้
โอ้ my
เย้
oh my god
นี่นี่เป็นไงวนรอบหนึ่งเลยตึงๆอ่ะครับ
บูไม่สนุกเลยบู
นี่ตึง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 
เอานั่นแหละ คุณต้องพ่ายแพ้กับผมคุณโล
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
จะแพ้ให้ดีไหมนะ
โอ้ยถ้ารอบนี้คุณแพ้ผมก็ชนะใช่
แต่คุณอาจจะตกก่อนนะ
โอ้ยังสูงเลย
อะไร
ยังสูง
เขา
โห
เขา แดงแดงแดงอยู่นี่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 เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบกระโดดข้างบนแล้วเลยว่าไม่ถึง
แดงเหมือนเดิม โอ้เหลืองทางนี้เออ
ผมว่าข้างบนเขามีให้สำหรับคนสูงไหม
ใช่ใช่
เนาะ
นี่ สูงกว่าสองคนแล้วแหละมีคนนึงสูงอีกคนนึงคนนึงน่าจะออกแล้วมั้ง
น่าจะ
แน่เดี๋ยวไม่เห็น
ปี ปึ๊บ
โอ้โอ้มองผิดสี
นี่เป็นไงอ่ะเป็นไงผมชนะผม
แต่ถ้าคุณแพ้ขึ้นมา
อย่าพูดดิ
แพ้แพ้ซะ
ไม่เป็นไรผมอ่ะ
แพ้ฮะ
ก็ไม่อะไรอยู่แล้วครับไม่ซีเรียสหรอกครับ
โอ้ซีโมซีโมซีโม
ปี๊ดนี่ผ่านได้แบบชิวๆอ่ะ
มึงเป็นไมเคิลแจ็คสัน
ทำไม
เดินถอยหลังไงล่ะ
จ้าจ้า นี่ ปึ๊บ
เฮ้ยเขามองสีเห็นได้ไงเออคุณโลคุณโลเชื่อผมเชื่อผมสี
จริง อะไร
purple อะสีเทา
ใครเชื่อคุณก็แปลกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเชื่อเหอะจริง
วายอ้าวนึกว่าตก
อ้า
วายวายโลตกวาย
แต่ว่าก็ชนะสองตา
สองตาแล้วไงอย่างนั้นคุณก็ตก
สองร้อยเก้าสิบเพชรนะคะตอนนี้
สองร้อยสี่สิบห้าเพชรโอ้ น้อย ไปสุ่มเลยคุณอ่ะขอให้เกลือ
ไม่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 มันยังไม่ถึงเวลานะครับ
มาถึงแล้ว
ไม่ไม่ผมจะสุ่มตอนเจ็ดร้อย
โอ้เรื่องหมากคือ
อ๋อคุณเมื่อกี้ผมผมมอง dark green เป็นอะไรรู้ป่ะสีดำ
อะไร <laughs> เรียบร้อยยังไงใช่คุณโล
เกือบแล้ว
dark green สีดำเชื่อผม
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว ยังอยู่อยู่
อันแน่
ปึ๊บ ผมชอบอะไรยากๆ
เฮ้ยอันนี้สีแดงสีแดงสีแดงเชื่อผม
ฮันแน่
เรียบร้อยเราตกวายวายตกแล้วหรอ
เราแพ้ชายกายได้ยังไงเนี่ย
อุ้ยอุ้ยโลแอปผม easy easy
ชายกาย โอ้นึกถึงชายคนนั้นเลยขี้อาย
ฮะ อะไร
เอส ซี พี อ่ะ
อ๋อโอ้บุลี่อู
เอ้า
สีส้ม
ตอนนี้ชายยังอยู่อยู่นะทุกคน เราจะแบบลองแพ้ชายกายนิดนึง
ผมคือถึงโทษแล้ว เดี๋ยวเราก็ชนะคุณแหละ
นี่ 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 นี่
เออไม่
ไปไปสุ่มกันเถอะ ตอนนี้ผมมีสามร้อยยี่สิบเพชร
มาผมไปสุ่มตู้ธรรมดาก็ได้
ตอนนี้สอง นี่ผมได้น้องแมวมา
เออแล้วเราต้องเจอสีฟ้าซึ่งเราต้องกระโดดอ๋อ ไม่ผมตก
ว้าว ชายกายตกแล้วว่ะ แป๊บเดียวเองเนาะ
ตามคุณต้องตกขออีกสีแดงมาสีดำ
โอ้โหผมไม่ได้ตาบอดสีขนาดนั้น ถ้า dark green ก็ว่าไปอย่าง
อ๋ออ๋อ dark green คุณตาบอกสี dark green
นิดนึง
อ๋อมีนิดนึง
ไม่นิดหรอกมากเลย
คุณมอง dark green สีอะไร
สีดำ
เอาจริง
ไม่แต่สีมันแบบคล้ายๆกันไงเข้าใจปะ
คล้ายไหนน่ะสีเขียวเข้มแค่กับใกล้กับดำตรงไหน
นี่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 อ้าว
ไม่
นี่เป็นไงเป็นไง
เออทำไมคุณต้องชนะทำไมไม่เข้าใจ
นี่
โอเคคนดูถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย